อัปเดตเครื่องมือใหม่ล่าสุดสำหรับครีเอเตอร์ครับ ใครก็ตามที่มีเพื่อนหรือผู้ติดตามใน Facebook เยอะๆนะครับหนึ่งแนะนำมาสร้างรายได้แบบง่ายๆ ผ่าน Facebook ธรรมดาของพวกเรากันดีกว่าครับ หลักการก็คือแค่คุณเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณนะครับ แล้วคุณจะเห็นจุด สาม จุดหลังชื่อของตัวคุณเอง คุณแตะเข้าไปเนี่ยมันจะมีเครื่องมือให้เราเปลี่ยนบัญชีของเราเป็นโหมดมืออาชีพครับ เพียงแค่นั้นนะครับ คุณก็จะสามารถมีหน้าแดชบอร์ดเพื่อที่จะดูข้อมูลเชิงลึกว่าคนที่เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook เนี่ยเขามีการมีส่วนร่วม หรือมีการเข้าถึงกับโพสต์ที่เราทำไปมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณเปิดเป็นโหมดนี้และมีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คน คุณจะสามารถสร้างรายได้จากดาวได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามส่งดาวให้คุณเวลาคุณไลฟ์หรือทำวิดีโอคลิปเนี่ยคุณจะได้ส่วนแบ่ง สิบ สตางค์ดังนั้นเนี่ยมาเริ่มสร้างรายได้ง่ายๆจาก Facebook ส่วนตัวกันนะครับ